สวัสดีครับ และผมก็คือ LukaaTH คนดีคนเดิมนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาหูหลายวันนะไอ้เหี้ยแม่งโคตรคิดถึงเลย คือแบบผม ไม่ว่างนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปหลังจากที่เอาอะไรนะ เอา PVP ไปให้ดูกัน ก็ไม่ได้ลงคลิปอีกเลย <laughs> ส่วนหนึ่งก็ไม่มีคอนเทนต์ด้วย แล้วก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรจริงๆ <laughs> แล้วผมก็ไป ติดเล่น RoV อยู่พักหนึ่งไม่ใช่พักหนึ่งก็ปัจจุบันนี้ก็ติดอยู่ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าผมไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเล่นแบบเต็มตัวหรือเปล่านะ เพราะว่าผมจะไปแบบทำงานเสริมและทำงานเพราะปกตินะผมก็มีงานประจำอยู่แล้ว แล้วผมก็จะทำงานเสริมอีกแบบข้างนอกนะ ผมไม่รู้ว่า จะมีเวลาให้กับทุกๆคนมากน้อยแค่ไหน วันนี้ผมดีใจมากเลยที่ผมได้มาทำคลิปเนี่ย คือว่าโคตรคิดถึงอะจริงๆ คิดถึงทุกคนมาก หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาวันนี้ก็ มีคอนเทนต์ลงแล้ว ก็คือว่ามีตลาดกลางเข้ามา ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้แล้วกันนะครับ ตลาดกลางสามารถลงของได้ตามที่มันให้ลงนี่แหละ มีแค่นี้แหละ เฮ้ย อันนี้มันอะไรวะ เชี่ย นี่มันเนื้ออะไรวะ อะไรอ่ะ ผมว่าต้องเป็นเนื้อ patch ใหม่แน่เลย เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เนื้อ patch ใหม่ก็น่าจะเป็นฮาโลวีนที่จะมาถึงนี่แหละนะครับ ผมนึกว่ามันอัปเดตฮาโลวีนไว้วันเนี้ย แต่ไม่ใช่ จริงๆผมก็ไม่ได้เข้ามาหลายวันแล้วล่ะ นี่มันจะมีของให้ขาย มีของที่สามารถขายได้ตามนี้ที่มันโชว์อยู่ โอเค ประมาณนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ก็มาไล่ดู จริงๆก็เกือบทุกอย่างนะ ยกเว้นอาวุธ แล้วก็ของสวมใส่ ตัวละครก็คือของใน ที่ drop ได้นั่นแหละ ที่ drop เอ้ย มัน trade ได้แล้วเหรอ ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นนะเนี่ย กระดาษเต่าทุกคน เมื่อเช้ามันยังไม่มีเลยนะ มันมาแล้วเหรอวะ ไอ้เหี้ยเมื่อเช้าผมมามันยังไม่มีเลยตอนเช้าผมก็เข้ามาเล่นแป๊บนึงอะ เนื้อนี่ด้วย เอ้ยกระดาษเต่าแม่งเทรดได้แล้วเฮ้ยทุกคน เอาวะเอาวะเอาวะ โอเค ก็ของมีประมาณนี้นะครับ ไปสอนวิธีการเทรด แต่จริงๆวันนี้ผม ขายผมตั้งขายไปแล้วนะ อย่างเช่นอันเนี้ย อย่างเช่นลูมินเงี้ย ก็ตั้งขาย ผมก็ตั้งไป rate 17ก็ตอนนี้ก็ออกไปแล้ว 1,800 ชิ้นนะครับ ผมจะสอนดูก่อน เอาลูมินนะ ลูมินผมมาสอนดูลูมินก่อนว่ามัน ตั้งขายยังไง มีไหนวะเฮียลูมินมีไหนละ นี่ลูมิน วิธีการตั้งขายนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกสักอันหนึ่งก่อน เอาอะไรออกดีวะ เอานี้ออกแล้วกัน โอเค ลูมินถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อเนี่ย สมมุติว่าเราจะซื้อลูมินเนี่ย มีคนขาย มันใช้วิธีการขายแบบหุ้นอะทุกคนเคยเล่นหุ้นปะแบบหุ้นอะมีคนตั้งขายแล้วก็มีคนตั้งรับประมาณนี้ ตอนนี้มีคนตั้งขาย rate 16อยู่ 400 กว่าชิ้น อันนี้คือเป็น rate ต่อหนึ่งชิ้นนะครับ rate 17มีอยู่ 40,000 กว่า 46,000 rate 18 19อะไรก็ว่าไป อันนี้ rate หมื่นกว่าปัญญาอ่อนอันนี้ <laughs> ไม่ว่ากัน แล้วก็อันนี้เป็นแบบตั้งรับนะครับ มีคนรับอยู่ rate ที่แพงที่สุดก็คือ 12G 12 Go อยู่ 16,000 ชิ้น มีคนรับ rate 12 อยู่ 16,000 ชิ้น แล้วก็มีคนตั้งขายอยู่ rate ต่ำสุดก็คือ 16 ถ้าสมมุติว่าเราจะขายเราก็กด sell เราจะขายอะไร สมมุติว่าเราจะขายกระดูก สมมุติเราจะขายกระดูกแล้วเราก็กดตรงนี้เลย เราเลือกนะ เลือกกระดูก แล้วก็กดสีเขียว แล้วก็ใส่ราคาที่เราจะขาย ราคาข้างบนคือราคาขายนะครับ สมมุติว่าเราจะขาย rate 10สมมุติว่าเราจะขาย rate 10จำนวนเท่าไหร่ อันนี้คือจำนวน น่าจะเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าเราใส่แพ็คใส่ถุงมาแล้ว ก็เลยใส่จำนวนไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คืออะไรไม่รู้ ที่ผมไปแปลมันบอกว่าเปลี่ยน item หรือเปล่าอะไร <laughs> ใช่ปะเออใช่เปลี่ยน item โอเค เปลี่ยน item นี่คือการเปลี่ยน item นะครับ และนี่ก็คือ1 day 1วัน1อะไรเนี่ย น่าจะเป็นประมาณแบบว่าให้มันอยู่ในตลาดกลางเนี่ย กี่วัน ในความคิดของผมนะ น่าจะใช่ สมมติว่าเราตั้งไปเลย7วัน rate 10กระดูกนะ rate 10จริงๆไม่ rate 10หรอกไอ้เหี้ย rate 4ก็พอ เออ rate 4อ๋อ ไอ้ภาษีนี่มัน ผมได้ยินแว่วๆมาว่า 4% หรือ 5% นี่แหละ สมมุติเราตั้ง rate 4เงี้ย ไอ้ตรงนี้มันก็จะลดละ ไอ้อันนี้คือภาษี เราจะต้องจ่ายก่อนเลย ตอนที่เราวางขายนะครับ เราต้องจ่ายก่อนเลย คือ 497 ถ้าสมมุติเราขาย rate 10เห็นไหมมันก็จะเด้งมา1,200ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ว่ะ สมมุติเราตั้ง rate 3มันก็เหลือ300เห็นปะเพราะฉะนั้นเราจะตั้ง rate 4ก็คือต้องจ่ายเลยนะครับ เราก็กดเลย confirm ไม่รู้อ่านไม่เป็นเฮียนี่ก็คือการตั้งขายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งขาย rate 4เราก็ไปดูกระดูกของเรา rate 4อยู่ไหน เอาเฮียกระดูกหายนี่ไง มีคนตั้งขาย rate 4อยู่ 65,000 ชิ้น ก็คือ rate 4ของเราก็จะรวมอยู่ในนี้แหละ 15,000 ชิ้น 65,000 ชิ้นของเรามีอยู่ประมาณ 2,000 เมื่อกี้ มีคนตั้งรับ rate 3อยู่ 200 ประมาณนี้ แล้วออเดอร์ของเราก็จะมาโผล่อยู่ตรงนี้ เห็นปะ 0/2762 ถ้ามีคนซื้อปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือว่ามีคนซื้อออกไป ประมาณนี้ มีทั้งหมด 2,000 กว่า อันนี้มีทั้งหมด 3,000 วิธีรับเราก็กดตรงนี้เลย แล้วก็กดเข้ามาแป๊ก แล้วก็กดรับ นี่ 31,700 โก อันนี้ก็คือรับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เงินก็จะเด้งเข้ากระเป๋า นี่ เด้งเข้ามาแล้วในกระเป๋านะครับ ง่ายๆ วิธีการตั้ง ถ้าจะให้ง่ายกว่านั้นเราก็คือ my order แล้วก็ new order นี่เลย สมมุติว่าผมเอานี้ออกก่อน โอเค แล้วก็ new order เราอยากได้อะไรอ่ะ อันนี้คือ buy เราอยากซื้ออะไรเราก็ใส่ไอเทมไป สมมุติเราซื้อถ่าน โค เห็นปะสมมุติเราจะซื้อถ่าน เราก็กดไป พิมพ์ชื่อเข้าไป ปั๊บ เราจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ สมมุติเราซื้อราคาที่ rate 4จำนวน มันจะตอนเนี้ยที่ทุกคนอาจจะงงก็คือ ไอ้ตรงจำนวนนี่แหละจำนวนที่เราสามารถตั้งรับได้นะครับ ก็คือจำนวนที่ตรงกับในคลัง ผมจะพามาดูในคลังก่อน นี่ สมมุติว่า ในคลังเราอย่างนี้ เช่นอย่างนี้ ในคลังเราใส่หัวไชเท้าเนี่ย เต็มหนึ่งช่องเนี่ย ได้500ชิ้น เราก็จะไปตั้งรับได้ เท่ากับ500ชิ้นนะครับ ที่ผมสังเกตมานะ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า แต่น่าจะเป็นประมาณนี้ อย่างเช่นหนังเนี่ย หนังหนูเนี่ย ถ้าเราจะตั้งรับ มันก็จะตั้งรับได้แค่200ชิ้นนะครับ200ชิ้น ถ้าเป็นอันนี้มันเต็ม500ชิ้น เราก็ตั้งรับได้แค่500ชิ้น แค่นั้นเลย สมมุติว่าอันนี้เราซื้อเนาะ อันนี้คือถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อเราก็มากดตรงนี้ แล้วก็ซื้อจำนวนสมมุติว่า4อันนี้ไปเลย คือถ่านนี่มันเต็มตัวได้2ได้500นะครับ มันเต็มหนึ่งช่องได้500ผมจะลองกดนะ ได้หรือเปล่า นี่ เรียบร้อย คุณตกลงที่จะซื้อหรือเปล่า คือว่ามัน match order ให้เราแล้ว คือมีคนตั้งขาย rate 4แล้ว เขาก็ match order ให้เราแล้วนะครับ ถ้าเราจะเอาเราก็ confirm ไม่รู้ว่าอ่านว่า confirm หรือเปล่า กูก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าไม่เอาเราก็กดออก แต่ว่ามันได้แล้วว่ะ โอเค ต่อไปถ้าสมมุติว่าเราจะซื้ออันเดิม แต่ว่าเราใส่จำนวนให้มันเกินไป สมมุติ rate 4เท่าเดิมแหละ ใส่จำนวนเกิน สมมุติ 1,000 นะ เรากดไป เนี่ยครับ มันจะไม่ match ให้เรา คือว่ามันจะหา มันทำทรงเหมือนหาไม่เจอ แต่จริงๆ ระบบมันไม่รองรับ คือว่ามันเยอะเกิน มันก็จะหมุนอยู่อย่างเงี้ย ผมลองเมื่อเช้าละ ไอ้เหี้ยแม่งนานชิบหาย ก็ไม่ได้นะครับ ก็คือ 1,000 นะ มันเกินหนึ่งช่อง มันก็เลยไม่ได้นะครับ เราใส่ตามจำนวนที่มันให้ ถ้าสมมุติว่าเราจะซื้อในราคาที่ต่ำกว่านั้น เราก็ใส่ไปเลย เราก็ใส่ได้แค่ 500 นะครับ เราซื้อถ่าน สมมุติเราใส่ rate 3 ปั๊บ นี่ แล้วมันก็จะตั้งเป็นออเดอร์ให้เรา ถ้าสมมุติว่ามันยังไม่ match นะครับ มันก็จะตั้งออเดอร์ไว้ให้เรา rate 3 ยังไม่มีคนมาขาย เราก็ไปดูในตลาดจริงหรือเปล่า มีถ่าน นี่มีคนตั้ง rate 4อยู่ 1,900 ออเดอร์ของเราก็จะมาอยู่ตรง rate 3 rate 3G ตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติเราเอาออเดอร์เราออก ปั๊บ ไอ้ตรงนี้ก็จะหายไปละ เมื่อกี้มี 4,000 เมื่อกี้มี 4,600 เหลือ 4,100 ละนะครับ ประมาณนี้ใช้ง่ายๆ สบาย สะดวกสบาย แต่ว่ามันคนขายอาจจะเสียภาษี ก็แค่นั้นเอง เออ มันมีสามใบด้วยว่ะไอ้สัตว์ เดี๋ยวผมลองเอาไปตั้งขายดิ มันตั้งขายได้ปะ ใบหนึ่งก่อน เอาไปตั้งใบหนึ่งก่อน ไหน ไอ้ออเดอร์เต็ม เอาไหนออกดี เอาอันนี้ออกแล้วกันเนี่ย ปัญญาอ่อนเนี่ย เอาผมลองตั้งขายอันนี้ดูนะ อ้าว มันขายไม่ได้ เอ้า มันกดคลิกไม่ได้นะครับทุกคน เอา มันยังไม่รองรับเหรอ แล้วมันจะโชว์ขึ้นมาทำไมอ่ะ อ่านไม่เป็นไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาโชว์ เมื่อเช้ามันยังไม่มีนะ แต่ตอนนี้มันมีละ เช่นใน หรือไม่จะเป็นแพทหน้าวะ อันนี้ก็เป็นเนื้อที่จะมาใหม่นะครับ ก็มาโชว์ให้เราดูก่อน อันนี้ก็เป็นกระดาษเต่า โอเค มันยังขายไม่ได้ ถ้ามันขายได้เดี๋ยวผมจะมาอีกทีเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ ถามว่าแบมบูมันจะเงียบลงไหม ผมบอกเลยว่าไม่เงียบนะครับ อันนั้นสำหรับคนที่ไม่มีเวลา อาจจะยอมขายแบบขาดทุนนิดๆหน่อยๆแหละ เพราะว่ามันต้องเสียภาษีนะครับเนาะ ถ้ามีเวลาก็มาประกาศเหมือนเดิม ตามสเต็ปนะครับ วันนี้ก็จะลากันไปก่อนนะครับ คิดถึงทุกคนมากๆ ผมก็เลยเข้ามาแวบหนึ่ง วันนี้ก็บายบายไปก่อนนะครับ จาก LukaaTH